ก็ลุกลุกกับน้องๆหน่อยนะคะ นะจากเสียงปรบมือฟังให้หน่อยค่ะ นะคะ
ตีครับตีโบครับ
ภาพตรงนี้จะเป็นภาพที่ประทับใจที่สุดแห่งแสงทองนะรวบรวมทั้ง
อย่างนั้นนะครับตีอย่างนั้นนะครับ
PC นะทั้งพนักงาน ค่ะนะมีคนเรียกร้องพิติอโคดิติค่ะ ขอเชิญนะเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ติครับติครับ แล้ว หลังนั้นนั่งไปมาครับคุณนัทนะครับนั่งไว้มาครับ
เต็มเวทีนะคะ นั่งไว้ทำไมใครอยากได้คุณนัทขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ มาแล้วคุณนัทขาเชิญนิดนึงนะคะร่วมมาเป็นเกียรติไหมคะ
ผมว่าประกาศไปประกาศมาน่าจะทุกคนนะที่นั่งอยู่เลยนะครับ ผมว่าที่นั่งที่เก้าอี้นะครับ
ติครับ
เดี๋ยวเราลุกเต้นพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อความสามัคคีนะฮะ
คุณติครับมันไม่ใช่งานบวชนะครับคุณจะมาเต้นอะไรงานบวชครับ
ครับ เพราะดูแล้วพี่เล็กจะประกาศทุกคนเลย ผมว่าเอาทุกคนเลยดีกว่าที่อยู่ในเก้าอี้นะครับ
ใช่ครับเอาเซลล์ครับที่มีใจให้แสงทองครับเชิญบนเวทีดีกว่า
โอ้โห พี่ประกาศขนาดนี้ ผู้จัดการโซเคนไม่ลุกก็นั่งไม่ติดแล้วเก้าอี้อ่ะดูแล้วอ่ะเอาไงขอสองไงยังไงนะผู้จัดการไงเนี่ย
เฮ้ย ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเอาแค่เซลล์พอ
ฮะ
เอาแค่อย่างพวกเราพอแล้ว
อ๋อ
น้องเขาบอกว่าพี่เล่นกันเยอะแล้ว
พี่กรณ์ครับ
โอ้โห อันเนี้ย
ขอเชิญผู้จัดการสาขาบ้านโป่งนะครับ ถ้าไม่ขึ้นมาเอาลูกสาวได้ครับลูกสาวได้รู้มีแจกด้วยดู
ก่อนครับ อะไร จริงๆแล้วทุกคนอยากเห็นพี่กรณ์เต้นบนเวทีไหมครับ
เอาใครอยากเห็นขอเสียงเลยครับ
ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหจะเป็นประวัติศาสตร์ของแสงทองเลยนะครับถ้าพี่กรณ์ขึ้นมาเนี่ย เอาพร้อม
จับภาพไว้ให้ดีนะกล้องทุกมุมจะจับอยู่มาที่บนเวทีนะเพลงพร้อม
มาครับโอ้โห
music พร้อมขอเชิญคุณพี่พรขึ้นมาค่ะด้านหน้าสุดเลยดีไหมคะ เป็นผู้นำ ไอตายแล้ว ค่ะ ขอเชิญแดนเซอร์3คนดีกว่านะคะมาร่วมเต้นกับนางกันเราขอเสียงปรบมือให้แดนเซอร์วันนี้ค่ะ แดนเซอร์จ๋าจ้าเราว่าแดนเซอร์วันนี้ต้องใครยอมแพ้แดนเซอร์นี่อายมากเลยนะขอเชิญแดนเซอร์นะคะนักร้อง3คนนะคะขึ้นมาเป็นเกียรตินะเต้นกับนางสตาร์ของเรานะวันนี้นะคะด้านหน้าเลยค่ะ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะยังค่ะแดนเซอร์นักร้องเราขอเชิญด้านหน้าเลยนะคะ ขึ้นมาเป็นนะจัดคิวจัดแถวไปดีด้านหน้าด้านหลังนะเตรียมตัวนะคะ
ตอนนี้ทาอยู่ไม่ใช่เหรอพี่เอก
มาแล้ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะอย่ากระพริบตานะคะต่อไปนี้นะคะ โอ๊ย ตายแล้ว ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องอายนะคะ วันนี้
เห็นเลยนะ
ค่ะนะคะพร้อมแล้วนะทุกคนพร้อมค่ะ3 4เริ่มค่ะ อ้าวนะ ใครไม่เต้นนี้รอบสองนะคะขอบอก ใครไม่เต้นนี้รอบสองนะคะ ใครไม่เต้นได้ค่ะ อ้าวเร็วหนึ่งสองสามไป หยุดค่ะพี่พรลงค่ะแดนเซอร์ยังอยู่นะคะ
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นกิจกรรมอีก
สาวๆลงค่ะ สาวๆลงนะคะ